สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องบาสนักบินอีกแล้วเนาะทุกคน อันนี้มีคนเรียกร้องกันมาว่าให้ย้อมสีผมนะทุกคนดู ตอนนี้เป็นสีออกแบบเหมือนใช้น้ำยากัดอะเป็นออกสีแบบทองๆนะทุกคนนะ วันนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะทุกคนเดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็จะมาย้อมกันนะทุกคนว่า ผมได้โพสต์ลงไปในสตอรี่ ให้ทุกคนเลือกสีชมพูกับสีฟ้านะทุกคน คนดูก็เลือกสีฟ้ามาจำนวนหกร้อยคน สีชมพูประมาณสองร้อยกว่าคนนะทุกคน แล้วเราก็ได้ไปซื้อสีฟ้ามาย้อมนะทุกคนดู เป็นตัวนี้เลย มันจะออกแบบฟ้าอ่อนๆนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมาย้อมกันเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็จะมาย้อมผมกันเลย ไปกันเลยครับ เราก็ผสมไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็จะมาย้อมกัน โอเค
ผักร้านนะทุกคน
ตอนนี้นะผักก็ร้านนะท่านผู้ชม
เอามา
เว้ย เดี๋ยวมาเจอตอนเสร็จ ตอนนี้เราก็ย้อมไปที่เสร็จสิ้นแล้วนะท่านผู้ชมดู ก็มันจะออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้แหละ มารอดูชมดูนะทุกคน แล้วก็เราต้องรอประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะทุกคน <coughs> เป็นสีฟ้านะ ในกล้องเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูตอนแบบล้างก่อนนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ได้ย้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็มันไม่ค่อยออกเลยอะ ดูแถวนี้อะ ดู มันไม่ออกเลย แล้วก็แบบมันออก ถ้าอยู่แดดมันจะออกแบบสีฟ้านิดๆนะทุกคน แต่ว่าอยู่ตรงนี้อะ มันออกแบบไม่เป็นสีเลย เหมือนมันเป็นสีดำไปเลยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูตอนแดดอะ ตอนมีแสงก็ประมาณนี้อะครับ มันแบบออกแบบไม่เข้มอะ มันแบบออกนิดๆเอง แบบอยู่ในกล่องเขาแบบ ก็แบบเข้มอยู่นะ แต่ตัวแต่แบบตอนย้อมอะแบบ ไม่เหมือนไม่มีสีเลย เหมือนเป็นสีดำเลยอะทุกคน แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้า ทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย